สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่าน วันนี้พ่ออู๊ดทำงานอยู่บ้านก่อน ในค่ายก็ตัดหญ้านะครับ หญ้าไปปลูกครับ หน้าฝนเราต้องปลูกหญ้านะครับ ปลูกไว้เพื่อให้น้องๆ ได้กินนะครับ ในค่ายก็จัดเต็มที่ พ่ออู๊ดโรยปุ๋ยไว้ จะได้กินหน้าแล้งนี้นะครับ ฝนแล้วก็หนาว หนาวแล้วก็แล้ง แล้งแล้วก็ฝน เอ้ย มีหน้า สามหน้า สามฤดูนะครับ ช่วงนี้ก็ฝน แล้วก็หนาว แล้วก็แล้ง แล้งแล้วก็ฝน ฝนแล้วก็หนาว สามฤดู ประเทศไทยเรา ใช่ ตัดเพื่อไปปลูกนะครับ เอาไปปลูก นี่ครับ เป็นหญ้าสดๆ ใหม่ๆ จะงอกดีนะครับ ถ้าหญ้าแก่ ถ้าหญ้าแก่นี่ก็จะออกยากหน่อย เอ้า ดูเท้า ดู พันไว้เพียง ซาเซ่อซา มันเต็มแปลงง่ายติ อันนี้เราทยอย เอ้ย เอาหญ้ามาต้องปิดนี่หรอ ทยอยแบบว่า หญ้าตรงนี้สวย เราเอาไปปลูกใหม่นะครับ แบบหญ้าเราก็จะเกิดใหม่ได้นะ ตัดออกแล้วก็จะงอกใหม่ เพราะหญ้าเนเปียนี่งอกไวครับ ครับใส่ปุ๋ยไว้ ตอนฝนแรกๆ พ่ออู๊ด ลอยมาหว่านไว้ <laughs> ตอนฝนแรกๆ นี่ก็บ่มีฝนดอกพี่น้องเอ้ย ฝนก็พอรินๆ เออ ตกบ่ทันดอก กลัวพ่ออู๊ดไฟช็อตไม่ค่าย <laughs> อยู่กับเสาไฟฟ้า เป็นห่วงข่อยอยู่ตัวนี้ บ่เป็นหยังดอก เพิ่นเฮ็ดมาอย่างดีแล้ว นี่พูดว่าจะไปตัดหญ้าข้างบ้านขึ้นสูงแล้ว ไม่มีคนถือกล้องให้เลย ทางนี้ก่อน ยากคันหน้าฝนเข้ามานี่พี่น้องเอ้ย อื่นมื้อพ่อก็สิไปดำนาเด้อ ไปดำนานำกันบ่ อื่น โอ้ วันเสาร์ วันเสาร์ เขาบอกพี่น้องสิไปดำเอา สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆ ท่านนะครับ บ่ตกดอกพี่น้องเอ้ย ฝนริน ตกได้ก็เพราะว่านั่นล่ะ อันนี้ปลูกแต่พ่ออู๊ดมาเลยครับนี่ หญ้าตัวนี้ หญ้าที่เขาว่าปลูกบ่เกิดบ่หยัง แต่พูดมาปลูกงามแท้ ปลูกบ่ดีเขาว่า มันเป็นดินเก่า โอ้ย บ่แม่น ดินใหม่ ดินสระการบินพุ้นล่ะ ดินสระมรกตพุ้นล่ะ ปลูกมาบำรุงเอา เอาขยะใส่ เอานั่นใส่ อันนี้ใส่ เลยงามพี่น้อง สาวงามปลูกปีกไว้กษัตริย์ อยากจะช่วยอยู่นะ แต่นี่คนเขาแข็งแรง ไม่ใช่แข็งแรง <laughs> พี่เดินแม่กูจับกล้อง กดไม่ค่ายเข้ามา อันนี้งานประจำของแม่นะครับ ถ้าพูดไม่ว่างก็ เขาจะทำแบบนี้แหละแม่ค่ายเขาเป็นคนขยัน ขยัน ได้ใจ พ่ออู๊ดมากเลย ทำทุกอย่าง ซื้อมาคุ้มพี่น้อง <laughs> ซื้อมาคุ้ม ใช้งานได้ทุกประเภท เราจะตัดใบออกให้น้องบุญกินให้แม่ฟ้าใสกินแล้วก็ ที่เป็นส่วนลำๆก็เอาไปให้ เอาไปปลูกนะครับเอาไปปลูก นะ เจ้าเอามาเฮ็ดให้ข่อยเห็นแหน่ข่อยออกชื่อแหน่จักหน่อย ข่อยสิไปตัดหญ้าข้างบ้าน เจ้าก็มาปิดที่พร้อมเรียบร้อย เอาหูอีเฒ่า
ไปเฮ็ดงานอยู่เจ้าสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปก่อนเนาะ
อุ้ยเจ้าก็ถ่ายข่อยแหน่
เฮ็ดก็ได้ไปปลูกเนาะ
ตัดต่างหาก
บ่ได้ถ่ายดอก ถ่ายแต่ข่อยก็พอแล้ว
บ่ถ่าย
ความเป็นจริงเนาะ
ข่อยสิไปตัดหญ้า
นั่นล่ะความเป็นจริงก็ข่อยตัดอยู่นี่ดีนี่
พุ่นน่ะข่อยสิตัดหญ้าข้างบ้านแหม
เอาก็ไปตัดก็ไปตัดมา
เอาก็ถือกล้องให้ข่อยแหน่ข่อยอยากออกสื่อคือกัน
ก็ข่อยก็พอแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเฮ็ดอยู่
พอไปก่อน
คุณเอาไปไว้ทั้งคุณเอาไปไว้
กล้องบ่มี กล้องก็หมุนบ่ได้ มา นี่ล่ะ เอาคนละเทื่อนะแม่ง มาพี่ โอ้ มันครับในคนมันก็เป็นจังซี่แหละครับบอกยากยาก เอ้า
ไปเฮ็ดหยังเจ้าสิเฮ็ดอีหยัง
ข่อยสิไป ตัดหญ้าข้างบ้านมันสูงแล้วเอ้า ข่อยไปตัดเครื่อง
ไปก็ไปว่า
มา
เป็นหยังอยากให้ข่อยไปไทยให้เบิ่ง
ถ้าข่อย คะแนนนะเขาแน่
คะแนนนี่หยัง
คะแนนสงสาร
คักหลาย นี่หญ้าเราก็ตัดนะคะตัดเอาแต่ต้นมันค่ะไปปลูก ส่วนยอดมันก็สิเอาให้สาวอุ้มกิน แต่ว่าถ้าหญ้าอ่อนๆยังสิเกิดดีค่ะ หญ้าสดๆหญ้าที่เพิ่นมาแจกก็ออกอยู่ค่ะบางอันก็บ่ค่อยออก ว่าลางเที่ยเพิ่นก็มาไกลกะตากะหลุด เอาพ่อใหญ่อูดเพิ่นอยากให้ทายเพิ่นแน่เพิ่นว่า เพิ่นมัน เดี๋ยวหยายแม่ฟ้าใสก่อนค่ะแป๊บนึง สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้า ก็เริ่มมีช้างมาผูกแล้วนะคะ ฝั่งตรงข้าม เขาก็เริ่มเอาช้างมาผูกนะคะ มาอยู่แล้วค่ะ เพิ่นก็มาอยู่แล้ว มีเพื่อนเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ สวัสดีจ้า แม่ฟ้าใสนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำให้นะคะ ตอนเช้านี่ สาวขาโยกโยกอย่างเดียว โยกขออยู่ขอกินค่ะ สาวอุ้มบุญ โอ้ แม่ฟ้าใส เหมือนกันกับอุ้มบุญเลยนะคะ หน้าตาก็เหมือนเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีช้างมาผูกแล้วนะคะ พื้นที่ตรงข้ามบ้านอุ้มบุญเพิ่นก็เอามาผูกแล้วค่ะ มาอยู่แล้ว มีเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ฝั่งด้านนู้นก็มีนะคะ ฝั่งด้านนู้นก็มี เพิ่นก็มาผูกคือกัน เพราะว่าทางโครงการต้องให้มาอยู่นะคะ ถ้าบ่มาอยู่เพิ่นก็จะเอาพื้นที่ขึ้นค่ะ เพราะบริเวณนี้เป็นพื้นที่ของโครงการนะคะ ตกปะน้อมื้อนี้ฝนก็ได้ เขารู้ว่าคนอยู่ใกล้นะคะ แม่ฟ้าใส ช้างมาอยู่แล้วค่ะนี่ เพิ่นก็มาอยู่แล้ว สองเชือกค่ะ สองเชือก นี่สาวอุ้มบุญ ฮ้อนค่ะพี่น้อง แดดก็ฮ้อนอยู่ ลมอยู่แต่ก็ฮ้อน สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้า มีเพื่อนบ้านแล้วค่ะ เพื่อนบ้านก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เสียงเครื่องตัดหญ้าพ่ออู๊ดนะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าเพิ่นชื่ออิหยังก็บ่ฮู้คือกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มิกกี้ นี่พ่ออู๊ด หญ้ายาวก็เลยตัด ประมาณช่วงบ่ายๆก็จะไปปลูกอีกนะคะ เพราะว่าตัดพันธุ์ไว้แล้ว เดี๋ยวแม่ค่ายก็จะตัดพันธุ์ แล้วก็จะเอาไปปลูกค่ะ กลัวเครื่องตัดหญ้าพ่อแล้ว กินแล้วค่ะ ข้าวเช้ากินแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าหญ้าบริเวณนี้ยาวก็จะได้ตัดเอาไปปลูกเหมือนกันนะคะ ก็จะตัดเอาไปเป็นพันธุ์ปลูก ต้องรอให้หญ้ายาวก่อนนิดนึง ก็พอดีละค่ะ ตัดทั้งพุ่นแล้วทั้งพี้ก็สิพอตัด เกิดดีนะคะ หญ้ารุ่นนี้เกิดดีอยู่ เล่นล้อรถม่วนแล้ว เอา ม่วนแล้วเล่นยาง เออเอานอนนอนลงนอนลง นอนลง หลับเบิ้ง เออหลับหลับหลับ พ่ออู๊ดตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้า หญ้ามันยาวบริเวณบ้านเพิ่นก็เลยตัดใส่เครื่องตัด สาวอุ้มของเราก็เล่นอย่างเดียวเลยม่วนหลาย บรรยากาศหน้าฝนเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่สกายด้วย พ่ออู๊ดตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้า หญ้ามันยาวบริเวณบ้านเพิ่นก็เลยตัดใส่เครื่องตัด สาวอุ้มของเราก็เล่นอย่างเดียวเลยม่วนหลาย บรรยากาศหน้าฝนเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่สกายด้วย ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะแดดช่วงนี้มันก็ลมๆไม่ค่อยร้อนค่ะ ลูกสาวเจ็บตรงไหนบอกค่ะไม่ใช่ ไม่เจ็บนะคะแต่ว่ารถเขา <laughs> รถเขาบุ่มค่ะพี่น้อง <laughs> บ่เก็บแต่ว่ารถเขาบุ่ม ไปจ่ายค่าซ่อมรถเพิ่นเด้อนี่ สาวอุ้ม จัดแล้วโอ้เลข8456ถ้าแม่นออกนี่คือสิคักเลยล่ะสาวอุ้ม <laughs> พ่อเสือบอกกล้วยที่นาโนกินเป็นค่าซ่อมรถ สาวอุ้มต้องไปซ่อมรถให้พ่อเสือแล้วนี่ เฮ็ดรถพ่อเสือ บุ่ม เอานอนนอนนอนเออนอนนอนรับเลยรับเลยเอ้ย รับอ่ะเออ ลมเย็นมากเลยนะคะอากาศดีค่ะ ตัวเล็กๆแต่พลังเยอะนะคะ อุ้มไม่เป็นไรค่ะ อุ้มไม่เป็นไรค่ะ อุ้มไม่เจ็บนะคะ เป็นตะลุดเพิ่นค่ะ รถเพิ่นบุ่ม อย่าลืมนะคะ เที่ยงเจอกันค่ะ วันนี้มีนัดกับบ้านน้องอุ้มบุญเด้อ มาเบิ่งหมอลำเด้อพี่สกาย <laughs> หมอลำสิขึ้นห้าน คณะมุนอุ้ยปุ้ย โอ้ย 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 ไหวไหวค่ะ หมอลำยังไหวนะคะ งานเยอะเมื่อวานคิวไม่ลงตัวเลยค่ะ เมื่อวานนี้งานเยอะมาก โอ้ยเนาะ เล่นม่วนแล้วเขา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ นี่หยัง เป็นหยัง อันดับกติดาวะ โอ้ย ข่อยสิดึงได้ติเนาะ
เอา บึ้ง บึ้ง บึ้ง
นั่น จะก็อย่าอยู่มา
เอา
เดี๋ยวแม่ค่ายก็ขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค่ายจะไป ตัดหญ้าต่อค่ะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ